อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเลยนะคะ หลายคนถามพี่น้องว่ามีประกันสุขภาพที่คุ้มครองให้ทันทีเลยไหม คำตอบคือมีค่ะ แต่ประกันสุขภาพจะคุ้มครองให้ทันที หลังจากที่ได้รับการอนุมัติเป็นเฉพาะในส่วนของอุบัติเหตุเท่านั้นไม่ต้องรอเลยค่ะ จะเป็นอุบัติเหตุเล็กแบบที่ไม่ต้องแอดมิดพบแพทย์ทำแผลรับยากลับบ้านได้เลย หรืออาจจะเป็นอุบัติเหตุใหญ่ค่ะ ที่ต้องนอนพักรักษาตัว หรือต้องมีการผ่าตัดฉุกเฉิน ก็สามารถใช้สิทธิประกันได้เลย และที่สำคัญไม่ต้องสำรองจ่าย แต่ถ้าเป็นการเจ็บป่วย ไม่ว่าแบบโรคทั่วไปหรือโรคร้ายแรง ก็จะมีระยะเวลาที่ยังไม่คุ้มครอง แล้วแต่เงื่อนไขของแต่ละบริษัทค่ะ เพื่อให้บริษัทประกันมั่นใจได้ว่าเราไม่ได้ป่วยมาก่อนการทำประกัน เพราะผู้หญิงเก่งไม่รอให้ความเสี่ยงมาถึงก่อน วางแผนวันนี้เพื่อพร้อมรับมือทุกเหตุการณ์ในทันท่วงทีค่ะ หากใครต้องการให้พี่น้องมอบความคุ้มครองให้ หรือปรึกษาออกแบบประกันร่วมกันเพื่อความคุ้มครองที่ตรงโจทย์มากที่สุดค่ะ สามารถทักมาหาพี่น้องโดยการสอบถามใต้คลิปตอนนี้ หรือคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ